เริ่มแล้วเริ่มแล้ว งานเงาะโรงเรียนนาสารพี่น้องผมHnum thongdangแรงแร่เตือนกับวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวกันแล้วเทงานเงาะโรงเรียนนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมเปิดกันแล้วเริ่มกันแล้วพี่น้องตั้งแต่วันที่21กรกฎาคมถึง1สิงหาคม2566พ่อแม่พี่น้องมากมายที่มาเดินจับจ่ายร้อยกันพี่น้องมีครบเม็ดไม่ว่าสินค้ากองเล่นเด็กจะเป็น กองกินกองจ่ายพี่น้องเอ้ยมากันนะพี่น้องเอ้ย งานงอกนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีปีนี้ก็มาถึงกันแล้ว1ปีมีแค่หนเดียวพี่น้องริงกลางคืนริงสวยพี่น้องเทศบาลนาสาร จัดประดับตกแต่งกล้วยมันสวยงามพี่น้องทุกๆมุมสามารถถ่ายรูปเซลฟี่กันได้หมดเลยพี่น้องละลานตาไปหมดความสวยงามความสบายตาสบายใจพี่น้องริงโดยเฉพาะริมคลองเจ้าว่างนี้ ธรรมชาติตีหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับผมเทศบาลนาสารยินดีต้อนรับสู่เมืองเงาะโรงเรียนที่อร่อยที่สุดในโลกครับผมเชิญชวนพี่น้อง